พี่น้องครับ นี่พี่คนที่สอง พี่คนที่หนึ่ง พี่คนที่สามครับ เฮ้ย พี่คนที่สองตัวนี้ครับ นี่พี่คนที่สามตัวนี้ครับ สามพี่น้อง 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 สามพี่น้องครับ อยู่คนเดียว ถ่ายคนเดียวเลยครับนี่ โอ้ย แมงเยอะ สามพี่น้อง พี่คนที่หนึ่ง พี่คนที่สอง พี่คนที่สาม กี้ลืมไปครับ โอ้ย นี่ ธาริน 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 กันยาอยู่นี่ มันกลิ้งกับไม้ครับ ถูตัวกับไม้ไง ตัวไม้ บรรยากาศเช้าๆ วันนี้ บรรยากาศสดชื่นครับ ทุกๆ วันนี้ โอ้ย ฝนตกหนักเลยครับ ตกทั้งวันเลยครับ วันนี้บรรยากาศดีครับ วันนี้บรรยากาศดีดีครับ บรรยากาศดีดีครับ กับลูกช้างน้อยครับ มา ธารินมา เนี่ย มาอ้อน เนี่ย ถูตัว ตัวถูหลังครับ ตัวถูหลังครับ มา ธาริน มา ธาริน มา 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 ธารินไม่เล่น นะ แย่งแล้ว แย่งแล้ว ธารินมาเล่นกับผม แย่งแล้ว นะ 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 ชมธารินนะ โอ้ ถูกัน ถูกัน รักกัน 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 สองพี่น้องต้องรักกัน พี่น้องกันน่ะ เล่นกัน ถ่ายคนเดียว อยู่คนเดียวนะครับ นี่ครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าบางทีผมถ่ายไม่ค่อยสวยครับ พอถ่ายแบบ ถ่ายให้ FC ดูได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ ไม่มีตากล้องให้ครับ ถ่ายเอง ลงเองหมดเลยครับบางที เล่นกันแล้ว โอ้ย นี่ครับ บรรยากาศที่ปางครับ มาดูให้ฝั่งนี้ครับ นี่ บรรยากาศวันนี้แสงขึ้นครับ นี่ อากาศสดชื่นครับ แม่วันดีอยู่นู่นครับ นี่ นู่น นี่ครับ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยครับ